สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาชม แปลงผักของเราค่ะ วันนี้มีผักอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ พามาชมพริกค่ะเพื่อนๆพริกที่เราปลูกไว้มีอยู่3อย่างค่ะเพื่อนๆอันนี้คือพริกจินดานะคะเพื่อนๆ พริกจินดาสวยงามมากเลยค่ะ ดกมากค่ะเพื่อนๆดกมากพริกจินดาค่ะเพื่อนๆพริกจินดาจะมีรสเผ็ดค่ะเพื่อนๆจะมีรสเผ็ด เนี่ยค่ะ ลูกดกมากค่ะเพื่อนๆลูกดกมาก ผักที่เราปลูกไว้ใช้ เป็นผักสวนครัวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแล้วมีพริกอีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พริกเขียวค่ะเพื่อนๆ พริกเขียวก็ลูกก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือพริกเขียว ลูกห้อยลงมาค่ะเพื่อนๆลูกของเขาจะห้อยลงมา ไม่เหมือนพริกจินดาเนี่ยค่ะ อันนี้แก่แล้วยังไม่ได้เก็บไปค่ะเพื่อนๆพริกตระกูลนี้จะ ห้อยลงมาค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะห้อยลงมา ค่ะเม็ดของเขาจะห้อยลงมาค่ะเพื่อนๆก็มีความสวยงามค่ะเพื่อนๆพริกชนิดนี้ก็ รสชาติก็เผ็ดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเผ็ดเหมือนกัน ไปชมพริกอีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆเราปลูกไว้3อย่างค่ะ มาชมพริกอีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆคือพริก ขี้หนูสวนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มีความเผ็ดเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆพริกขี้หนูสวน นี่ค่ะ ลูกก็ดกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะพริกขี้หนูสวนของเรา ก็ดกเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ พริกแต่ละชนิดก็ มีรสชาติเผ็ดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เผ็ดเหมือนกันนั่นค่ะพริกของเราค่ะเพื่อนๆก็พอได้เก็บกินค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะพริก ขี้หนูสวนค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือพริกที่เราปลูกไว้ทั้ง3ชนิดนะคะเพื่อนๆ ก็ เอาไว้ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนค่ะเพื่อนๆ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ